คนเก่ง ย่อมสนับสนุนคนเก่งนำกัน สวัสดีครับ เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค แล้วก็ เอฟ ซี สอดรู้สอดเห็นนิวสุผู้สุคนนะครับที่เคารพรักสุผู้สุคน พยาบาลฟินแลนด์ ได้วางโปรเจกต์ได้วางแผนงานไว้เรียบร้อยแล้วครับ ให้น้องสาวนะครับนะเอิ้นว่าน้องสาวได้แล้วเพราะว่าเราเป็นเราอยากเป็นผู้หญิงท่านสิว่าให้น้องชาย เออก็บ่คือเพราะว่าเราเอิ้นน้องเราว่าเป็นน้องสาวนะได้มอบ งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ได้มอบหมายงานให้วางแผนเรียบร้อยแล้ว เพิ่นพิมพ์มาว่าจังซี่ น้องสาวฉันมันก็เก่งได้พี่ชายนั่นแหละ ผู้จัดการฟินแลนด์คาเฟ่ สาขาอุดรและบาร์โฮสสาขาขอนแก่นพี่น้อง เป็นจังไดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้โหเราวางแผนงานให้โกกิ คอยบอกตรงๆเลยสองพี่น้องนี่ครับนะ มีแต่คนเก่งๆบ่แพ้กันเลยครับ ไม่แพ้กันเลยครับ สองคนนี่ โกกิกะเก่งบริหารงานกะเก่งคำเว้าคำจา ทุกสิ่งทุกอย่างอ่าเก่งเบิดกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กะเก่ง คักบ่บาดที่นี่เออเรือร่มในหนองทองจะไปไหน นี่แหละครับบ่ต้องไปใส่ผู้ใดมากมายเลยใส่น้องเจ้าของนี่ละ เงินดงเงินเดือนก็ให้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็ได้ คิดเบิ่งเอาพี่น้องมีการถือหุ้นเงินหุ้นส่วน ได้อีกต่างหาก มีแต่ได้ครับได้ครับ บ่มีอหยังเสียหลายเลย แม่นบ่ครับ ใส่คนใกล้ตัวที่เราเห็นความสามารถนี่แหละถูกต้องแล้วครับ บ่ต้องไปใส่ผู้ใดหรอก คนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่มากด้วยความสามารถ คือโกกิครับ โกกินี่เก่งบอกตรงๆเลย เป็นผู้หญิงนะครับนะตอนนี้เอิ้นแล้วว่าเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงที่อ่าเก่งมาก นะเป็นบุคคลที่เก่งมากมากมายด้วยความสามารถเวลาสัมภาษณ์ข่าวเนี่ยบุ้ยพี่น้องเอ้ยฟังละลื่นหูฟังละ แบบไหลลื่น เวลาการสิเว้าอีหยังการสิเว้ากันจากการวางแผนงานแต่ละช็อตแต่ละช็อตเบิ่งแล้วสบายหูสบายตา เบิ่งแล้วมันภูมิใจ แม่นบ่ครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็มองเห็นอยู่แล้วว่าผู้ใดเก่งบ่เก่งผู้ใดสินำพาเราไปรอดบ่รอดผู้ใดสิสามารถตัดสินใจตัดสินปัญหาแทนเราได้เราก็มองเห็นแต่น้องสาวเรานี่แหละครับโกกินี่แหละครับนะ แม่นบ่ อ้าวบ่มีผู้ใดเก่งเกินนี่แล้วในในหว่องหันน่ะนะครับนะ ข่อยสิบอกให้เด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เล่ารอดปลอดภัยมาได้เป็นผู้เป็นคนมาได้นี่ ก็ย้อนว่าโกกิเด้พี่น้อง มือที่เราผิดหวังมือที่เราบ่สมหวังมือที่เราแบบ ทุกตรมนี่ก็แม่นโกกิเด้ให้กำลังใจ แม่นโกกิเด้คอย คอยซ้อมมึงอ้ายอยู่ตลอดเวลา แม่นโกกินี่เด้คอยตรวจสอบ คอยสะกิดอ้ายว่าสิสัมภาษณ์หยังสิเว้าหยังพี่น้อง เนี่ยน้องน้องแบบนี้น้องน้องจังซี่นี่หาบ่ได้อีกแล้วครับพี่น้องที่คอยเตือนกันคอยประคบประงมกันคอยดูแลกัน อ่าคอยดึงซอยกันพี่น้องคักกว่าเมียอีก แม่นบ่หนักก็ซอยกันหาบหยาบก็ซอยกันดึงนี่แหละครับนะสองคนนี่แหละพยาบาลฟินแลนด์กับโกกีนี่แหละครับนะ หลายคนก็สิมองไปอ้าวแล้วน้องน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลยังเด็กน้อยอยู่ เออให้เขาพ้นภาวะบ่หันก่อนพ้นภาวะความเป็นวัยรุ่นนะ แม่นบ่อันนั้นเดี๋ยวเขาก็สิมอบหมายงานให้เองดอกอันนั้นน่ะแต่ว่าน้องน้ำตาลเขาอยากเป็นศิลปิน แล้วโกกีนี่เขาก็บอกแล้วว่าเสียงเขามันมันเป็นเสียงอีกแบบนึง เออแต่ว่า เขาบ่เขาอาจจะบ่ถนัดทางนี้ก็ได้เขาถนัดทางบริหารถนัดไผถนัดบ้านแม่นบ่ครับโกกีเขาถนัดทางบริหารครับพี่น้อง เอ้ยนะเบิ่งคนบ่ผิดดอกครับ ผู้ใดสิเบิ่งคนผิดกันแล้วแต่ แต่ว่าข่อยเบิ่งคนบ่ผิดดอก โกกีนี่ เก่งมากด้วยความสามารถ บ่แพ้ไผก็แล้วกันละ ข่อยสิบอกให้เลยและไม่มีการยุแยงตะแคงรั่ว มีแต่ค่อยห้ามค่อยปามนะครับนะ โกกีนี่เป็นบุคคลที่ค่อยห้ามค่อยปามพี่ชายไว้เด้บ่เคยยุเรยุไม่เคยยุแยงตะแคงรั่วบ่เคยยุให้ไปสู่กับผู้นั้นบ่เคยอ่า บ่เคยไปยุให้ว่าให้เฮ็ดจังซั่นให้เฮ็ดจังซี่ มีแต่ค่อยห้ามค่อยปามพี่ชายไว้ ไปยังผมจะงูติเอ้า กับผู้ใหญ่บ้านแล้วเว้าเองว่าโกกีเป็นคนที่บ่เคยไปใส่ร้ายไผเป็นคนที่บ่เคยไปเว้าให้ผู้ใดเป็นคนที่บ่เคยไปยุแยงให้ผู้ใดมีแต่คอยห้ามพี่ชายว่าอย่าไปเว้าจังซั่นมันบ่ดีอย่าไปเว้าจังซี่มันบ่ถูกต้อง อ่า เห็นบ่ครับนี่คนดีมันต้องอยู่กับคนดีแม่นบ่บ่คืออีผีน้อยนะ ความหูพ่อเบมเบมนี่อยากสิมาบริหารนั่นอยากสิมาบริหารนี่อีผีน้อยพี่น้อง เออ อีผีน้อยแห่งไอ้ เจ้าเกาอีน่ะนะครับนะเกาหลีมันน่ะล่ะที่ว่าตัดล้อลิงออกน่ะอีนั่นน่ะเออ นี่นะครับนะอีนั่นอยากเก่งอยากยังอยากแสดง power ทั้งทั้งที่สมองซ้ำไอ้เม็ดงา สมองซ้ำแต่รถมดนี่เออ อีนั่นน่ะ ส่วนโกกินี่บ่ต้องอีหยังเลยอยู่ซื่อๆก็ดูดีนั่งซื่อๆก็สง่าผ่าเผยนั่งซื่อๆก็มีแต่คนเก่งขามพี่น้อง เด้อ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายบ่ต้องไปแบบว่าเออกันเลิกอีหยังบ่ต้องไปแสดงโชว์ power ไอ้ทั้งตัวนี้ต้องเป็นฉันนะอันนี้ต้องเป็นฉันนะบ่นะ โกกิมีแต่แบบว่า อันแบบนี้มันต้องเฮ็ดไปจังซี่บ่ อันแบบนี้มันต้องเฮ็ดจังซี่บ่คิดว่าเฮ็ดแบบนี้มันบ่ถูกต้องเด้ลองพิจารณาเบิ่งเด้ออ่าอันแบบนี้ลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งบ่ การให้สัมภาษณ์แบบนี้มันบ่ถูกต้องเฮาต้องสัมภาษณ์อีกแบบนึงเฮาต้องอย่าไปสัมภาษณ์แบบนั้นเฮาต้องสัมภาษณ์ที่มันซอฟต์ที่สุดการเว้าการจาต้องจังซั่นจังซี่ เนี่ยคือโกกิ ส่วนอีผีน้อย นะ สหายนะครับสหายเพิ่นนั่นแหละสหายผู้ใดผู้ใดบ่ฮู้ดอกนะครับนะ บอกว่าจังไดอ่าถูกต้องแล้วเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนถูกต้องแล้วเพี้ยน ถูกมากเลยเพี้ยนเออเพี้ยนพูดอย่างนี้แล้วถูกต้องเลยฟ้องเลยเพี้ยนฟ้องเลยเพี้ยนเออจัดมันเลยเพี้ยนเออแม่นบ่ เออดีแหละครับนะเพี้ยนเพี้ยนอย่าไปยอมมันนะเพี้ยนเราผิดก็อย่าไปยอมนะเพี้ยนเอออีนั่นนะอีผีน้อยนะพี่น้อง ว่าอันนี้เด้เจ้าเฮ็ดผิดเด้อ้ายเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ถูกเด้อ้าย อันนี้เป็นคำแนะนำจากน้องนะเฮ็ดจังซี่มันมันบ่โอเคนะอ้าย อันไหนน้องคิดว่ามันต้องปรับปรุงเด้ แบบนั้นแบบนี้มันบ่โอเคเด้อ้ายเออโอแบบนี้โอเคละอ้ายเออโอเคจังซั่นจังซี่นี่คือโกกีพี่น้อง แม่นบ่นี่แหละเขาเอิ้นว่า คนดี กะต้องอยู่กับคนดี คนเก่งก็ต้องอยู่กับคนเก่งพี่น้อง เป็นหยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราจังได้มาไกลฮอดปานนี้ แม่นบ่ เล่านี่ มีคนดีๆเก่งๆ คอยอยู่เคียงข้างคอยเป็นที่ปรึกษาเขาเอิ้นว่าเป็นกุนซือนำก็ได้เด้ เจ้าเห็นโจโฉบ่เห็นโจโฉเห็นเล่าปีไหมพี่น้องโจโฉก็เก่ง เล่าปีก็เก่งแต่ว่าเป็นหยังเขาจะมีกุนซืออยู่ข้างกาย แม่นบ่ครับ สองคนนี่ก็เก่งเด้สุมาอี้ก็เก่ง ซุนกวนก็เก่งแต่ว่าเป็นหยังจึงต้องมีกุนซืออยู่ข้างกายเพราะว่าบางเรื่องนี่เฮา เฮาตัดสินใจเองบ่ได้ เฮาตัดสินใจไปแล้วเฮาก็อยากมีคำตอบที่ว่ามีคนอื่นที่มีความขัดแย้งว่า แม่นบ่ครับพี่น้องเพราะฮู้ว่า หยังล่ะฮู้ว่าไอ้ เจ้าของเว้าไปแบบนี้ มันสิถือบ่ถือฮู้ว่าเจ้าของเว้าไปแบบนี้มันสิผิดบ่ผิด เขาก็ต้องมีคนมาคอย ให้คำชี้แนะว่าเออแบบนี้มันต้องไปแบบนี้ไปแบบนี้ก็สิได้มาอะแดปความคิดกัน ทุกคนต้องมีกุนซือครับ บ่ว่าสิเป็นเจ้าสัว นะเจ้าสัวทุกเจ้าสัวต้องมีกุนซือต้องมีผู้จัดการต้องมีนะก็เอิ้นว่ากุนซือนั่นแหละครับพี่น้อง คอยเป็นที่ปรึกษา เนี่ย โกกีคือกันครับ พี่ชายเขานี่พี่ชายเพิ่นนี่เห็นความสามารถคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นความสามารถของน้องสาวก็เลยมอบหมายงานให้งานอันใดนะครับฟินแลนด์คาเฟ่สาขาที่อุดร บาร์โฮสสาขาขอนแก่นพี่น้อง ผู้จัดการนะครับบ่แม่นผู้จัดจานคือบางคนบางคนเป็นผู้จัดจานนะครับนะเสือกอยากเป็นผู้จัดการเนี่ย คอยจะหาเรื่องให้กับหยังให้กับหมู่ให้กับเซียว เอาเลยเซียวเอาเลยเซียวเฮาเสียตัวหมา <laughs> พังละเด้ละนาดเออย้อนครับว่าเฮาเสียตัวหมอนี่แหละนะตามสบายนะแม่นบ่พี่น้องนี่แหละนะอันนึงก็ไอ้เอียงก็เป็นลิปโป้นะอีกอันนึงก็เป็นเอียงล่ะเออพวกกุนซือปึกปึกอยู่ร่วมกันกับไอ้เจ้านายปึกปึกจังซี่นะนะบ่ได้เว้าถึงผู้ใดนะเว้าถึงทั่วไป เออการที่มี ไอ้ญาติดีมีพี่น้องดี มีที่ปรึกษาดีมีเพื่อนดี แม่นบ่ครับนะมีหมู่ดีมันก็ดีไปเบิดซุอย่างครับ นะ สังเกตบ่บอสโนตนี่ บ่เคยยุแย่งตะแคงรั่ว บอสบอยบ่เคยยุแย่งตะแคงรั่วเห็นบ่ครับ เอายกแค่ตัวอย่างสองคนเนี่ย เออ หลายๆคนนะครับที่เข้ามาหาพยาบาลฟินแลนด์ไม่มีการยุแยงตะแคงรั่วสักคนเลย มาบ่บ่มาบ่มาเว้าบ่มาเฮ็ดหยังไงมันแบบว่า ไอ้ไปพาดพิงถึงบุคคลอื่น แม่นบ่ครับ นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนดีอยู่ที่ไหนเทวดาก็คอยอุ้มชู นะผลักดันให้ขึ้นไปขึ้นไป นะอายุน้อยร้อยล้านรวยนำกันครับพี่น้อง ระหว่างพี่กับน้องสองคนนี่ ไผสิเถียงผมเถียงมาติล่ะ ว้ายคอยกระเถียงจนเอ็นข้อพึ่งนึกกันแล้วเขาสิบอกว่าไม่ใช่หลักไม่ใช่หลักมันไม่ใช่ไม่ถูกต้อง บ่มี เออว่าถูกต้องบางใดนี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วอันนี้แหละคือสิ่งที่สุดยอดแล้วโกกินี่แหละนะครับนะของแท้พยาบาลฟินแลนด์ก็ของแท้ทองก็คือทองเพชรก็คือเพชรนะพวกขี้เถ้านี่หนีไปไกลๆนะพูนเอาไปใส่เงาต้นไม้พูนนะเออยังพอเป็นประโยชน์จัวเออแม่นบ่เอาไปแช่น้ำเอาตักน้ำไป ฉีดไอ้มาลงมาแรงพุ่นนะพวกนั้นพวกขี้เถ้าพวกขี้สูดพวกขี้ทูด <laughs> แม่นบ่ครับนะอันนี้นะโอ้ดูยังไงก็ดูดีไปหมด สุดยอดสองพี่น้องนี้